ยังไงอยู่ก็ไม่รู้
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ ยังไงวะแก๊สเนี่ย
อ่ะ
เข้าไปด้านในจะลำบากเชื่อมพออยู่มันชอบเลื่อนลงนะครับ เชื่อมสอนนี่ก่อน เอาให้พออยู่ก่อน
อยู่ไม่เฉยดีป่ะ
อ่า สอนให้แดงกันนะฮะ อืม สอนล่างอีกทีนะฮะ พอดีมันชอบเลื่อนลงนะครับ เอาให้พออยู่กัน โอเค
มา
อืม
จับไหม
อืมต้องจับตัวนี้มันจะเลื่อนหลุดลง
กล้องสั่นหน่อยนะ
อืมอ่าแค่หนูจับประคองไว้
กล้องสั่นหน่อยเพราะว่ากลัว
อืม อืมประคองไว้นั่น ต่อให้แดงกันนะฮะ ให้ชิ้นงานแดงทั้งสองฝั่งกันนะ รวบทีเดียวเลยแล้วกัน โอ้ยอย่าเลื่อนขึ้นดูอย่าเลื่อนขึ้นอย่าเลื่อนเนี่ยดันลง
อืมเอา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  มัน
อืม
จับไว้เฉยๆนะ
ประคองอย่าอย่าเลื่อน
กดนิดเดียวไม่ได้กดเยอะแต่เสือกวิ่งขึ้น เนี่ยถ้าเล็กไม่เป็นไรหรอก
ใช่มันจะเล็กไง ด้านในมันไม่ค่อยเห็นนะครับ
อืม
พอกเอานะครับ ตรงกลางนี่อีก ตรงนี้อีกนะฮะ ตัวนี้แตะหน่อยก็จะเลื่อนลงอีกอ้าว โอเค
หมดแล้ว
พอพอ ส่องไฟดูอีกทีฮะ ตรงกลางเข้าหมดเลย
กล้องสั่น
โอเค น่าจะหมดนะครับ จะมองยากหน่อย โอเคแล้ว
เห็นไฟฉายไหม
อ๋อเห็นเห็นครับเห็น สับ สับเทนเนอร์ให้เย็นนะครับ
น้ำอ่ะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
กล้อง
เดี๋ยวกล่องผมชื้นไม่ดี
กินต่อดิ กินอีกกินอีกมันจะได้ไม่ต้องลงมาไป ไปกินต่อ กินต่อทำอะไรก็ไปกิน กินให้อิ่มกินเยอะๆ
สับให้เย็นนะครับ น้ำยาเยอะไป นี่ใหม่ๆไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเนี่ย แต่เป็นอีกก็คอมเจ๊งแล้วครับคราวนี้ แต่ไม่น่าเสียของ อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอเคใส่สอนนะครับ สอนต้องหายไปก่อนนะ โอเค ใส่ท่อโลครับ อืม โอเค เอาน้ำออกไป
เอาไหม
เอาเอาเอาเลยครับ โอเค อันนี้อัดเช็ครั่วเลยนะครับ ใส่ทั้งโลทั้งไฮเลยแล้วกันนะ
ปลั๊กไปถึงไหมเนี่ย
ถึงไม่ไม่ถึงเลื่อนเอาไม่ถึงเลื่อนเอา
ปลั๊กก็จะไม่พอ
แล้วก็ใส่ท่อไฮนะครับ
เอา
ถึงถึงครับถึงถึงไม่ไรยกคอมเพรสเซอร์ เทรั่วกันนะครับ ไอ้นั่นเอามาเลย น้ำยา สายน้ำยาอย่างนี้
ทำอะไร
เติมหลบก่อน
ทำอะไร
ใส่เชื่อมไป
ร้อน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 วางให้มันหายใจก่อน
โอเค เครื่องอัดรอ เช็ครั่วนะครับ ตัดแรงดัดทั้งโลทั้งโลทั้งไฮเลยนะ โอเค อัดสักหกสิบนะครับ เทปรูรั่ว โอเค
เร็วเร็ว
เกตนะครับพออยู่ อืม อย่าล้างจานให้มา
เดี๋ยวหยุดก่อน
ฟองมันเนี่ยฟองจะไม่ค่อยดีแล้ว
สู้ฟองน้ำไม่ได้
อ่า
เอาฟองน้ำไป
อะไร นี่พอได้อยู่ครับไม่ได้อยู่
มีฟองน้ำเก่าๆมั้งครับ
อืมเอาเท่าเอาเท่าที่มีได้ได้อยู่ครับนี่ได้อยู่
เอาไหม
หน่อยเดียวเอง นี่โดนหน่อยหนึ่งก็ขึ้นขึ้นนั่นแหละ เช็ครอยรั่วนะครับที่เชื่อมนะครับ ไม่มี ดูข้อต่อได้นะ โอเคแรงอัดก็ไม่ตกนะครับ ที่รัดไว้ประมาณหกสิบสอง หกสิบสองนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ
อัดเยอะ
เดี๋ยวมีเนียม
อันตราย
มีเนียมข้างด้านในรั่ว โอเคลองแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ปล่อยแรงลมออก ปล่อยออก เอดำเนินการแวคคัมต่อนะครับ โอเคครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ โอเค ใส่ท่อโลนะครับ ดูดนะครับแวคคัม ก็อันนี้ก็ แวคคัมทั้งโลทั้งไฮเลยนะครับ เอาชัวร์ๆเลย โอเค
สองสายเลยครับวันนี้
อืมก็ประมาณนี้แหละ
ตอนต่อไปเถอะแปดนาทีแล้วเก้าแล้ว
เดี๋ยวจะอ่า โอเค ติดตามตอนต่อไปครับ หลายขั้นตอนเลย